คือจั่งซี้สาวกุหลาบสิสปอยล์ความรู้สึกอ้ายแก้วให้ฟัง อ่า ตอนแรกอ้ายแก้วนี่เพิ่นมาบ้านดอนแคน เพิ่นมามักสาวราตรี เพิ่นมามักตอนหาบน้ำ จื่อได้บ่ นั่นล่ะ เพิ่นมามักสาวราตรี พองัวหายดีแล้วเพิ่นก็บ่อยากไปไส อยากอยู่ใกล้ใกล้ผู้สาว ไปช่วยเวียกช่วยงานอิหยังจั่งซี้ก็ ก็ไปช่วยพ่อใหญ่หาญ เพื่อ คือแสดง power ว่าข้อยอยากช่วยเจ้านี่ข้อยมามักลูกสาวเจ้านะ จั่งซี้ หยังจั่งซี้นะ อ่า พ่อใหญ่หาญนี่ก็สัมผัสได้ ก็เบิ่งไปเรื่อยเรื่อยว่าอ้ายแก้วนี่เป็นคนจั่งใด พ่อใหญ่หาญเลาบ่ได้เป็นคนดูถูกคน ก็มาเรื่อยเรื่อยมาเรื่อยเรื่อยนั่นแหละ ก็คือสาวตาลเพิ่นก็รักแพงคือน้องมาเรื่อยเรื่อย มาจนกระทั่งมาคืนที่ขนข้าวเขาก็ได้กัน แต่ว่าละครนี่สิตัดจบตอนที่อ้ายขอ อ่า กอดไว้จั่งซี้ได้บ่ หยังจั่งซี้นะ ก็คือเอาจริงจริงคำว่ากอด นอนกอดซื่อซื่อนี่มัน สาวกุหลาบว่ามันก็ยังหายากอยู่สำหรับคนที่เว้า เว้า เว้าแล้วก็เฮ็ดได้อีหลีหั้นนะ <laughs> บัดทีนี้อ้ายแก้วกับสาวราตรีนี่เพิ่นก็มี มีสัญญากันว่าคันอ้ายแก้วกลับไปเคลียร์เรื่องดงจาน เคลียร์เรื่องหนี้สินของ ของพ่อแล้วนะ เพิ่นสิกลับมาหาสาวราตรี ก็สิกลับมาบ้านดอนแคนนั่นล่ะ เพราะว่ามักเขาเนาะ แล้วก็ได้กันแล้วจั่งซี้นะ พอไปอยู่ดงจานปุ๊บ ลุงเจ้าของก็ดันเป็นเจ้าพ่อ บัดทีนี้หั้นชีวิตมันก็เลยเปลี่ยนจากคนที่บ่มีหยังเป็นเถ้าแก่ภายในข้ามคืน
Wow.
ความรู้สึกเลาก็ อ้ายแก้วถามว่าเลารู้สึกดีใจบ่ เลาก็สิดีใจ แต่ว่าก็เลาก็บ่ได้แสดงออกมาซะส่วนหลาย เพราะว่าบ่าวแก้วนี่ก็สิเป็นคนที่มีวุฒิภาวะเนาะ พอเพิ่นได้ยินว่าสาวราตรีนี่หมั้น รับหมั้นผู้อื่นจากปากของสาวบัว เอ่อ สิ สิ เราสิเห็นได้ตอนที่อ้ายแก้วเว้ากับอ้ายเอนตอนสุดท้ายว่าโชคชะตาเราสิเป็นจั่งใด เราสิเป็นคนเลือกเอง ก็คือเคียดให้ผู้สาวนั่นล่ะ ใจจริงก็คือเคียดแล้วก็บ่เว้านำ กลับไปหาสาวตาล ตอนแรกก็บ่ได้คิดพ้อสาวตาล พอยายกลมมาเว้าว่า อ่า สาวตาลมึงคือบ่รักคนที่เขาดีนำมึง คือบ่เห็นค่าหยังจั่งซี้นะ ก็เลยมามอง เริ่มมองเห็นความดีของสาวตาล เริ่ม เริ่มรู้สึกว่า ตอนนี้เราก็บ่ได้ไปอาศัยเพิ่นอยู่แล้วแม่นบ่ มันก็พร้อมที่สิรู้สึกได้แม่นบ่ กลับไปบ้านดอนแคนมางานแต่งสาวกุหลาบกับอ้ายแคน ตอนนั้นคือตอนแรกที่อ้ายแก้วเปิดใจให้สาวตาล อ่า เอิ้นสาวตาลว่าอีหล่าผู้สาวอ้ายก็คือ อ่า move on move on จากสาวราตรีแล้วว่าเถาะไป ก็คือยอม ยอมวางเรื่องสาวราตรีแล้ว เพราะว่าคันเพิ่นรับหมั้นแล้วเพิ่นก็ เพิ่นก็คือสิบ่ได้คิดนำเจ้าของดอก อิหยังจั่งซี้นะ ก็สิเริ่มก่อความรู้สึกดีดีกับสาวตาลตอนกลับมาก็สิมีซีนหยอกกันแหน่ แต่ว่าทุกคนก็คาดหวังให้สาวตาลท้องนำ แต่ว่าสาวกุหลาบบอกว่า บอกได้เลยว่าอ้ายแก้วเลาบ่เฮ็ดจั่งซั้นกับสาวตาล เพราะว่าเลารักเลาแพงสาวตาล เลารักเลาแพงแล้วก็เลาก็ทะนุถนอมเนาะ แล้วก็อีกจั่งหนึ่งก็คือพ่อกับแม่เขาก็มีบุญคุณแม่นบ่ ก็คือสิบ่ สิ สิบ่เฮ็ดจั่งซั้น บ่กล้าเฮ็ดจั่งซั้นดอก บัดทีนี้พออ้ายแก้วเริ่ม เริ่มมองสาวตาลเป็นผู้สาว เริ่มมีใจให้สาวตาล เริ่มเปิดใจให้สาวตาลแล้วปุ๊บแม่นบ่ นี่ล่ะ แต่ว่าถามว่ายัง move on จากสาวราตรีได้บ่ ก็ยัง ก็ยังบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ดอก ก็ยังเครียดให้เขาอยู่ ฟังจากที่ยายจงถามสาวราตรีว่า อ้ายแก้วนี่ อ่า คุยกับมึงบ่ เว้ากับมึงบ่ ก็บ่ได้เว้ากับข้อยเดะล่ะ ตอนเขามาคุยการคุยงานอยู่เรือนผู้ใหญ่หาญเห็นบ่ อ่า อ้ายแก้วก็บ่เว้ากับสาวราตรี นั่นก็คือเพิ่นก็ในใจลึกลึกก็สิเครียดอยู่ ในใจลึกลึกก็สิเครียดอยู่แล้ว อ้ายแก้วนี่คือตอนนี้ก็คือบ่เว้ากับสาวราตรีเลย เขาไปเว้าความไปอิหยังก็ช่างก็แกก็บ่เว้ากับสาวราตรี อ่า สิเป็น อาจสิเว้าอยู่ อ่า อาจสิมีการเพิ่มบทให้ ให้เว้าอยู่ แต่ว่าก็บ่แม่นในลักษณะของเหมือนเดิมเนาะ ก็สิเปลี่ยนไปจักหน่อย แล้วก็ทุกอย่างก็สิเป็นผู้ใหญ่แหวงจัดการให้เรื่องของลูกของหลานที่กำลังสิเกิดมา แล้วผู้ใหญ่แหวงก็สิจัดการยายจง บัดทีนี้ว่ายายจงนี่เป็นหยัง ถ้าบอกว่าเด็กน้อยเขารักกัน แล้วเป็นหยังเจ้าคือไปให้ลูกให้หลานนี่ไปหมั้นกับผู้อื่นซั้น ยายจงสิตอบคำถามบ่ได้เดะบัดนี้ แม่นบ่ล่ะ ก็ต้องมาลุ้นกันว่ามันสิมันปานใดแม่นบ่ คือความรู้สึกของอ้ายแก้ว ณ ตอนนี้ ณ ตอนที่สิบสาม ปัจจุบันนี้ก็คือ อ่า เริ่มเปิดใจให้สาวตาล เริ่มมีใจให้สาวตาลแล้ว ค่ะ ตอนนี้ค่ะ แล้วก็เริ่ม move on จากสาวราตรี อ่า ถึงสิรับเป็นลูก แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้กลับไปหาสาวราตรีดอก หรือภายภาคหน้าอาจสิไปหาก็บ่รู้นะ อันนี้คือเว้าถึงสปอยล์ ณ จุดนี้ สปอยล์เรื่องความ เรื่องความรู้สึกที่เราต้องมอง มองเห็นเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าสาวกุหลาบสิมาเฮ็ดความรู้สึกของสาวตาล สาวราตรี แล้วก็สาวแสงดาว อ้ายเจ้ยจั่งจั่งซี้เนาะ เดี๋ยวสาวกุหลาบสิมาเล่าสู่ฟัง บางคนเพิ่นอาจสิบ่เข้าใจ บางคนเพิ่นสิอาจเข้าบ่ลึกพอจั่งซี้เนาะค่ะ เดี๋ยวสาวกุหลาบสิมาจี้จุดให้จั่งซี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะ ขออนุญาตไปนอนก่อน ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ มื้อนี้บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามสาวกุหลาบแหน่เด้อ